สวัสดีครับ ผมกฤติน ตุรโกเศศครับ โจ๊กครับ บริษัท Spin Laundry ครับ รับสร้างแบรนด์ร้านสะดวกซักครับ เปิดได้ครับ เพราะว่าที่บริษัทเราทำให้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงลูกค้าเปิดร้านเลยครับ ลูกค้าแทบไม่ต้องเตรียมอะไรเลยครับ เรามีบริการให้คำปรึกษาทุกด้านเลยครับ ตั้งแต่งานออกแบบงานติดตั้งจนกระทั่งลูกค้าสามารถเปิดร้านได้เลยครับ ถ้าหน้างานลูกค้าพร้อมใช้เวลาสร้างร้านตั้งแต่ประมาณ 20 วันถึงประมาณ 60 วันครับ แล้วแต่ความยากง่ายของร้านครับ กังวลเรื่องมิจฉาชีพครับ การหลอกลวงจ่ายเงินแล้วบริษัทไม่ได้ไปทำงานให้จริงครับ แต่ด้วยบริษัทเราครับมีตัวอย่างงานที่เราได้ทำมาแล้วทั่วประเทศหลาย ๆ ที่ครับ ลูกค้าสามารถไปสอบถามข้อมูลจากบริษัทได้เลยครับ มีเจ้าหน้าที่หลาย ๆ ส่วนให้ความมั่นใจกับลูกค้าได้ครับว่าเราไม่ใช่มิจฉาชีพ ลูกค้าไม่ต้องไปจ้างผู้รับเหมาแต่ละส่วน Spin Laundry เราสามารถทำให้ลูกค้าตามความต้องการทุกอย่างครับ ครบจบทุกขั้นตอนครับ ตั้งแต่การหาพื้นที่ การเขียนแบบให้ลูกค้าดูว่าสถานที่นั้นเหมาะสมกับลูกค้าไหม ออกแบบโลโก้ ออกแบบร้าน ป้ายร้าน จนถึงการสร้างร้าน ตกแต่งภายใน ติดตั้งทุกอย่างจนกว่าลูกค้าเปิดร้านได้ครับ รวมถึงมีบริการหลังการขายให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าลูกค้าจะถูกทิ้งงานครับ